สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เพจ Armmani ครับ วันนี้เรายังคงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้มาปั่นจักรยานเสือหมอบแล้วก็ไปกินปูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชิมอาหารที่เรียกได้ว่าเมื่อมาประจวบแล้วไม่ควรพลาดครับวันนี้นะครับผมจะพาไปร้านบะหมี่โบราณนะครับซึ่งร้านนี้ก็คือร้านบะหมี่ลุงช้างครับ โดยร้านบะหมี่ลุงช้างนะครับจะอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟประจวบนะครับซึ่งไม่ห่างจากเขาช่องกระจกเท่าไหร่ครับ ซึ่งไฮไลท์ของบะหมี่ที่นี่นะครับก็จะเป็นแนวบะหมี่โบราณนะครับเส้นบะหมี่ก็จะเป็นเส้นบะหมี่เล็กๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเขาจะมีเกี๊ยวกรอบครับซึ่งจะเป็นเกี๊ยวกรอบบาร์บีคิวนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะให้มา 1 ตัวนะครับต่อ 1 ชามอยู่แล้ว แต่เราสามารถซื้อมาทานเล่นได้เลยครับซึ่งจะบอกว่ากรอบอร่อยมากแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยครับ สำหรับท่านที่อยากทานบะหมี่เจ้านี้นะครับแนะนำว่าให้ไปเช้าๆนิดนึงครับเพราะว่าไม่ถึงเที่ยงก็หมดแล้วนะครับยังไงลองไปชิมกันดูนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ